ส่งสัญญาณออกไปเลยมือเนี่ย มือเนี่ยสำคัญ
Bàn tay là
พอส่งสัญญาณออกไป มันก็จิต
hãy gửi ra tín hiệu
มันก็เลยต้องให้ไปด้วยเ ข้าใจไหม
và rồi nó sẽ cho đi một lúc nữa.
ไม่ใช่แค่ปล่อยกายปล่อยอะไร
Không phải là mỗi là buông thân
อุปโลกใช้
tay
เป็นสื่อ สู่สังสารวัฏ
để hội thân lên để là
ไปเรื่อยๆฝ่ามือ เนี่ยสำคัญ
phân tích luân hồi, thì bàn tay là quan trọng.
เมื่อเป็นสัญญาณส่งไป เลยเนี่ยฝ่ามือ
Nó là cái tín hiệu gửi đi luôn,
เนี่ยสำคัญ
bàn tay này là quan trọng.
แต่นั้นจิตมันก็เลย ต้อง
Vì thế tâm
เปิดให้ ไปด้วยโดยปริยายนะ
là phải mở ra cho luôn.
เนี่ย สำคัญตัวนี้
Bàn tay này quan trọng.
ใช้ไปในการ
Sử dụng
ผ่านบารมีให้
trong sự xuyên qua Ba La Mật,
ส่งพรให้นะ
gửi
บารมีให้
đi phước
ทางผ่านออกจากกายจาก อินทรีย์อายตนะตา
xuyên qua
หูจมูกลิ้นกายใจ
thân mắt tai mũi lưỡi thân tâm,
ให้ผ่านออกไปเลย
cho xuyên qua luôn
ทั้งตื่นทั้งโพร่ง
cả tỉnh thức, cả xuyên thoát,
ทั้งไม่แม้กระทั่งไม่เอง
cả không ngay cả chính không,
ดับช่วยจบ ช่วย
dập tắt giúp, kết thúc giúp,
ดี ให้ไปเรื่อยๆลูก
cho đi liên tục,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính không lấy,
ไล่ล่องรอยล้างไป เรื่อย
đóng dấu vết, rửa đi liên tục,
ๆว่างล้างกันไปเรื่อยๆดับล้างกันไป
trống không rửa đi liên tục,
เรื่อยๆเนื้อหาเดียวกันหมด
nhập ra rửa liên tục là phát triển.
ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว
Không ngay cả chính không,
เอ
không liên quan ngay cả chính không liên quan.
ง คลายไม่เอาคลายคลายทิ้งคลาย
Giải tỏa không lấy giải tỏa, bỏ giải tỏa.
จะคลายไม่เอา คลายคลายทิ้งคลายเนี่ยมันจะกลายเป็น
Nếu mà giải tỏa không lấy giải tỏa, giải tỏa giải tỏa thì nó sẽ trở thành
คลายช่วยหลุดช่วยไปโดยปริยาย จากสังสาร วัฏน่ะ
giải tỏa giúp một cách mặc nhiên tới luân hồi.
แต่ถ้า คลายอยู่แค่ คลาย มันก็ยังไม่ได้เกิดมหากรุณาเลย
Nếu như nó vẫn giới hạn là giải tỏa thì vẫn chưa đạt từ bi,
การโปรดยังไม่มี เลย
sự tế độ không có.
ต้องคลายไม่เอาคลายเอง
Giải tỏa không lấy chính giải tỏa,
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองนั่นแหละ
không dính ngay cả chính không dính.
อนุภาพมันจึงจะกลายเป็น
À,
ไม่มีขอบเขตล้าง
nó sẽ trở thành không có biên giới
สังสารวัฏไปเรื่อยๆเรียกว่าม หากรุณา
của luân hồi liên tục là đại từ bi.
ถ้าแค่ไม่ยึดมันก็ แค่ไม่ยึด
Nếu mà giới hạn là không dính
กรุณามหา กรุณาต่อ
thì từ bi là từ bi tới luân hồi
สังสารวัฏยังไม่ บังเกิดเลย
chưa hề sinh.
การจบช่วยสรรพสัตว์นี่ยัง
Sự kết thúc giúp cũng chưa không hề có.
ไม่มีเลย แต่แค่ไม่ยึดอ่ะ
Giới hạn này không dính,
แต่แค่ไม่อ่ะ
giới hạn này không,
แต่แค่ไม่เกี่ยวอ่ะ
hay là giới hạn này không liên quan.
การจบช่วย สรรพสัตว์
Sự kết thúc giúp luân hồi,
การหลุดพ้นช่วยสรรพสัตว์นี่ยังไม่มี
sự giải thoát khỏi giúp luân hồi thì không hề có.
เลย ต้องไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ
Nhưng mà không liên quan ngay cả chính không liên quan theo cách
แล้วมันก็จะเริ่มไล่ล่องรอย ล้างสังสารวัฏไป
nó sẽ vắng dấu vết của trật tự
โดย อัตโนมัติ เลย
một cách chủ động.
พร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง มันจึงจะถึงพร้อมด้วยการโปรด
Thì sống giải thoát được
คำว่าพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่างนี่เรียกว่าถึงพร้อมด้วยการโปรดนั่นเอง ตรัสรู้และการโปรดพร้อมกันไป
Giác ngộ
ความไม่ยึดติดและการโปรดพร้อมกันไป
không dính mắc vào sự có thể cần được
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอ
đi ngay cả
งอย่าไปแค่ไม่ยึด
thì hại
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง อย่าแค่ไม่ยึด ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกอย่าแค่ไม่
Không thì giới hạnh không
เหมือนกับไม่ไม่เอาไม่เองลูก
như là không
ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอ
Tâm nó không còn thực tập
ง อย่าไปแค่ไม่อย่าไปแค่ ไม่โลก
không giới hạnh không đi giới hạnh
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
không ngay cả
จะเหมือนกับไม่ยึดแม้กระทั่ง ไม่ยึดเองนั่นแหละลูก
giống như là không dính không dính
มันจะกลายเป็น เนื้อหาแห่งมหาคุณาแห่งการ
nó sẽ trở thành sự
ดับล้างว่างล้าง
đại từ bi của sự giải thoát giống không dính
ช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
giúp điên
อย่าไปแค่ไม่ยึด
thì đi giới hạnh không dính
ไม่งั้นวิมุตติไม่ เป็นประโยชน์ต่อสังสารวัฏเลย
nếu không thì giải thoát không có lợi ích tới
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองสิ
không dính ngay cả cái dính không dính
วิมุตติกับสังสารวัฏ วิมุตติต่อสังสารวัฏ
pháp giới không dính
วิมุตติช่วยสังสารวัฏโลกหลุดช่วยนั่นเองใคร
pháp giới pháp không
ช่วยหลุดช่วยนั่นเอง
chính là giải thoát, chính là giải thoát.
อย่าไปแค่ไม่ ยึด
Có đi giới hạnh không dính,
ถ้าแค่ไม่ยึดแล้วเนี่ ย
đi giới hạnh là không dính,
วิมุตติไม่ได้เป็น ประโยชน์ต่อสังสารวัฏเลย
giải thoát không có lợi ích tới loài người đâu.
อันนี้มันหลุดช่วย ลูก
Đây là giải thoát giúp
ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึด เอง
không dính ngay cả
แล้วมันจะกลายเป็น คลาย ช่วยหลุดช่วยไป
và nó sẽ trở thành là giải thoát, giải thoát giúp thì nó gọi là đại từ bi.
เองเรียกว่ามหาก รุณา ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยเปิดกว้างไปเลยลูกเปิดกว้างไปเลยแบบไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยเดี๋ยวมันดับล้างกันเองลูกนะอนุภาพในการดับล้างนะ สุขทุกข์ทั้งหลายนะความหลงติดหลงยึดทั้งหลายเนี่ยมันจะถูก ล้างไปด้วยกันหมดแหละสังสารวัฏจะมากจะน้อยมันก็จะล้างไปเรื่อยๆเองนะขยันสรุป แต่ต้องเปิดกว้างเอาไว้ดอกไม้ต้องบาน <coughs> จิตใจก็ต้องเปิดนะต้องเปิดนะมันต้องบานออกอ่ะ จิตนะ อินทรีย์เจตนามันต้องเปิดนะต้องบานออกอ่ะ ไปแบบไหม้แม้กระทั่งไหม้เองนั่นแหละลูกบานไม่เอาบานบานหลุดบานพ้น เดี๋ยวอนุภาพมันก็กลายเป็นการคลายช่วยหลุดช่วยไปเองดับล้างช่วยไปเองเปิดไว้ดี ดอกไม้ไม่บานได้ไงดอกบัวไม่บานได้ไงขนาดบานแล้วก็ยังต้องทิ้งบานเลย บานไม่เอาบาน ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยคือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณโลกนะดีๆไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยไม่มีขอบเขตมันทั้งหมดของความไม่ยึดติด ดังนั้นอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องเปิดเต็มที่กับสังสารวัฏโลก เปิดเพื่อเปิด บานเฟือก คงเล่ ธรรมะทแมงหน่อยฉะฉาน <laughs> เปิดเนี่ยคือมันคือการปอดเนี่ยลูก สังสารวัฏเนี่ยต้องจบช่วยอย่างเดียว นะ มันทุกข์มาแน่ วนเวียนทุกข์อ่ะยิ่งวนเวียนก็ยิ่งทุกข์ยิ่งสารวนก็ยิ่งทุกข์ยิ่งมัวแต่อะไรกับอะไรก็ยิ่งทุกข์หยุดไม่เป็นจบไม่เป็น อนุภาพที่ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยมันเป็นอนุภาพที่มันจบช่วย ดับล้างช่วยลูก ทั้งหมดของเนื้อหาตรัสรู้เลยนะ ทั้งหมดของเนื้อหาตรัสรู้เลยนะไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยรู้ไหมมันตัดแม้กระทั่งตัวตัดเองลูกดังนั้นแต่ให้เปิดกว้างเอาไว้เป็น เบสิกเลยนะเปิดกว้างเนี่ย มันเป็นเบสิกของการโปรดเลยลูกต้องเปิด แล้วก็ใช้ไม้โปรดไปเรื่อยๆไม่แม้กระทั่งไม่เองใช้ไม่แม้กระทั่งไม่เองสรุปโปรดไปเรื่อยๆอนุภาพเขามันจะไปดับล้างช่วยยุติช่วยจบช่วยทุกรูปแบบเลยตัดช่วย